ป๊าด แดดแหม แดดคือจ้าแท้ <coughs> โอ้ย ทันได้เซาไออยู่ สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ โอ้ สวัสดีทั้ง 33 คนเลยนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวออกไปงานนะคะ ถ้าน้องเอิญอยู่เด้อพี่น้อง น้องเอิญลงไปหาหมออยู่นะคะ สวัสดี 40 ท่านนะคะ มื้อนี้พ้อกันพี่น้องอยู่ที่สนามโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนหยังเกาะวะ ม.ใหม่พี่น้อง <laughs> จำชื่อโรงเรียนบ่ได้ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เพชรลำเพลินเต็มวงนะคะ คืนนี้ สอดแจ้ง อองฟองกับน้องเอิญลงไปหาหมออยู่นะคะ เดี๋ยวก็มาแล้ว ทำไมไม่มีคอมเมนต์เลยอะ สวัสดีทั้ง 64 ท่านนะคะ สู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ หายไวๆ หายไวๆ เด้อจ้า ตอนนี้อาการภูมิใจก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ไอ เหลือแต่ไออย่างเดียวพี่น้อง น้ำมูกก็หายแล้ว แล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัวก็เซาแล้ว ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแต่ไอ ไอห่างๆ ไอกำลังห่างออกพี่น้อง สวัสดีทุกๆ คนเลยนะคะ ทั้ง 76 คนดู แดดแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้รอสองสาวไปหาหมออยู่นะคะ เราก็สิเดินทางไปที่งานเลย มื้ออื่นก็ไปต่อชัยภูมิพี่น้อง ส่งท้ายเดือนนะคะ สองงาน เดี๋ยวก็ปกติจ้า สู้ๆ ปังๆ ขอบคุณนะครับ สวัสดีทั้ง <coughs> 112 คนดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะลูกๆ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกัน พี่น้องทาง มมส. มาเจอกันนะคะ มาสนุกมาฟ้อนนำกันพี่น้อง สอดแจ้ง อยู่ที่สนามโรงเรียนนะคะ ยังไม่รู้ว่าน้องเอิญลงไลฟ์หรือยังนะคะตอนนี้ เพิ่นไลฟ์สดแล้วก็เพิ่นก็ย่างลงไปหาหมอ อันนี้จอดอยู่ตรงข้ามคลินิก เพราะว่ารถมันติดนะคะ ก็เลยบ่ได้ไปจอดหน้าคลินิก อ้ายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า น้องเอิญไม่มาด้วยเหรอครับ <coughs> มาอยู่ค่ะ น้องเอิญลงไปหาหมอนะคะ ตอนนี้ก็รอน้องเอิญนะคะ กับอองฟองลงไปหาหมออยู่นะคะ ภูมิใจรออยู่รถนะคะ ถ่าอยู่รถพี่น้อง สองสาวลงไปหาหมออยู่ อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตั๋วให้คึดฮอดเฮ็ดหยัง เพิ่นตกใจพี่น้อง เพิ่นรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว เพิ่นตกใจ เพิ่นฟ้าวลงไปหาอยู่บ้าน น้องรีบไปหาอยู่บ้านนะคะ ภูมิใจก็ตกใจนึกว่าน้องเป็นอะไรมาก <coughs> มันก็แค่เฉี่ยวซื่อๆ นะพี่น้อง บ่ได้เป็นหยังหลาย รถก็เป็นรอยนะคะ เป็นฮอยขีด เพิ่นตกใจ เพิ่นเลยมา ไปหาอ้ายก่อน แล้วจั่งมาหาหมอ ก็เลยเอาของขึ้นรถแล้วก็เลยออกมาเลยนะคะ ออกมาพาน้องมาหาหมอ แล้วก็จะไปงาน หมอที่โกสุมพิสัยเหรอครับ ใช่ค่ะ หมอที่โกสุมพิสัยนะคะ คลินิกที่โกสุม โอ้ย คลินิกที่โกสุมนะคะ สักกะว่าหน้าหนาว สาวรูปหล่อ ลืมแล้วบ่ ฟักแตงแกงขวัญ ไอหลายก็เสียงแหบพี่น้อง สวัสดีทั้ง 134 คนดูเลยนะคะ วันนี้เจอกันที่ มมส. นะคะพี่น้อง ไปให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลินนะคะ เต็มวง แล้วก็สอดแจ้งพี่น้อง ฟ้อนอ่อนๆ จนสอดแจ้งเลย มื้อแลง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปแต่เว็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แดดแหม <coughs> รถน้องเอิญเป็นไรมากไหม ไม่นะคะ เป็นห้อยขีด ห้อยขูดตรงประตูคนฝั่งคนขับนะคะ เป็นรอยขีด ก็ลึกอยู่พี่น้อง คันไปขัดก็บ่ออก บ่ลบ เพราะว่ามันเป็นห้อยขูดลงไปในสีเลย ก็ต้องได้ไปทำสีนะคะ โอ้ย ผิวแตก <laughs> คือทันได้หนาวอยู่ ผิวคือแตกแท้วะ สวัสดีทุกๆ คนเลยนะคะ ตอนนี้รอน้องอยู่นะคะ น้องเอิญกับน้องอองฟองลงไปหาหมอ <coughs> ช่วงนี้รถสิหลายจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ากำลังสิ 4-5 โมงแลงเนาะ เพิ่นก็สิมาซื้อแนวกิน ซื้อกับข้าวแลงอิหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่หน้าตลาดสดโกสุมนะคะตอนนี้ รถก็จะเยอะหน่อย แล้วก็คนก็สิหลาย เพราะว่าเพิ่นมาซื้อกับข้าวแลง มาซื้อแลงซื้องายพี่น้อง มาตลอด ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก พักผ่อนบ้างค่ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีจ้าลูก ยายดู อ๋อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณความฮักความแพงเด้อพี่น้อง ที่ยังให้กำลังใจ ที่ยังติดตามอยู่ตลอด เว้าบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง เพราะว่าไม่ค่อยชอบไลฟ์สด ก็ไลฟ์เป็นบางครั้งบางคราว ยามแบบมีอารมณ์อยากไลฟ์ก็ไลฟ์ แต่ว่าส่วนมากจะลงเป็นคลิป แต่ว่า <coughs> ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปไส ก็เลยบ่ค่อยได้อัดคลิป เดี๋ยวต้องอัดบ่อยๆ แล้ว เพราะว่าช่วงเมื่อกี้น่ะ ยูทูบมีปัญหานะคะ เพราะว่าเบอร์ที่หนูสมัครมันซ้ำกับช่องเก่านะคะ ก็เลยต้องได้เฮ็ดใหม่ ลงทะเบียน สมัครเมลใหม่ แล้วก็ลงทะเบียนใหม่ เพราะว่ามันซ้ำกับช่องเดิมนะคะ แล้วทางอันนี้เขาก็เลยปิดกั้น ก็เลยได้ส่งเรื่องใหม่ ก็เพิ่งกลับคืนมานะคะ ช่องก็เพิ่งกลับคืนมาแบบเป็นปกติ หายไวๆ สู้ๆ จ้า ขอบคุณนะครับ สวัสดีแม่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเลย <laughs> อาจสิอ่านบ่ทันเด้อพี่น้อง หนูอาจจะอ่านไม่ทัน แล้วก็มันไม่รู้ว่าใครเข้ามาดูใหม่หรือยังไง อะไรอะ ม่วนๆ เด้อลูก ภูมิใจสู้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สู้เท่านั้นแหละพี่น้อง ทำมาหากิน มันคืออาชีพ ก็ต้องสู้ เสร็จงานเพชรลำเพลิน 2 วัน ภูมิใจก็จะไปต่องานที่หนูพานวิเศษศิลป์นะคะ เปิดฤดูกาลไปดูแลไปแต่งหน้าศิลปิน วงหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ <coughs> สู่ ยังของพ่อวิทูลปลิวจะทำให้กลับคืนมาได้ไหมน้องภูมิ อ๋อ มันต้องดูว่า ช่องของพ่อนั่น มันเกิดจากปัญหาอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าของหนูน่ะ มันเกิดจากปัญหาก็คือหนู <coughs> เมลที่หนูสมัครหรือว่าลงทะเบียนน่ะ มันเป็นเบอร์เก่าหนู แล้วมันซ้ำกันกับช่องลำเพลิน Official นะคะ อันที่อยู่สาวน้อยตอนนั้น ก็คือมันซ้ำกันแล้วบัดนี้ เหมือน AI เขาตรวจสอบอะค่ะ เหมือนทางอันยูทูบ ระบบยูทูบน่ะเขาตรวจสอบแล้วทีนี้มันซ้ำกัน แล้วหนูก็เลยลงทะเบียน AdSense น่ะค่ะ ที่ว่าเปิดสร้างรายได้แม่นบ่ล่ะ มันเปิดได้แล้วนะคะ ตอนนั้นก็คือสะสมเงินสะสมอะไรมาเรียบร้อย แต่ว่าระบบเพิ่นตรวจสอบว่ามันซ้ำกันแล้วบัดทีนี้มันก็เลยเกิดการอะไรอะ เหมือนมันซ้ำกันแล้วเขาก็เลยแบบตัดการสร้างปิดการสร้างรายได้แหม ปิดกั้นแหมพี่น้อง มันก็ไม่ขึ้นเลย ยอดเงินยอดอะไรก็ไม่ขึ้นเลย แล้วทีนี้หนูก็เลยปรึกษากับน้องมุก แล้วก็หลายๆคนที่รู้จักกับอันที่เฮ็ดเป็นน่ะนะ เพราะหนูเฮ็ดบ่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อเบอร์ใหม่ แล้วก็ลงทะเบียนใหม่ ลงทะเบียนอีเมลใหม่ แล้วก็ <coughs> ไปกรอกใหม่ หนูก็เลยเฮ็ด ก็เลยได้ เฮ้ย
อย่าว่าน้ำมันเบิดเด้
อย่าว่าเด้อ ก็เลยได้นะคะ ก็เลยมันก็เลยกลับมาเป็นปกติพี่น้อง โอ๊ย แดดแดด แต่ของพ่อวิทูลไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ มันต้องรู้จักว่าเกิดจากอิหยัง จั่งสิบอกได้เด้อพี่น้อง ก็เลยนี่แหละ ก็เลยแบบเป็นสาเหตุที่บ่ได้เห็นลงคลิปหรือบ่ค่อยได้ไลฟ์สดนี่แหละพี่น้อง เพิ่งกลับมาเป็นปกติ หนูก็เสียดายแรงช่วงเดือนว่างหั้น ก็บ่ได้อัปคลิปบ่ได้หยังเลย ก็อัปประปรายนะคะ เพราะว่าอัปไปแล้วมันก็บ่ได้อิหยัง เพราะว่าคือมันเปิดรายได้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย หนูก็เลยแบบไม่ค่อยได้อัด สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เสร็จงานวันที่ 29 นะคะ ภูมิใจก็จะ <coughs> ไปแต่งหน้าหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์นะคะ ศิลปิน พระเอก นางเอก หนูพานวิเศษศิลป์ ทำการแสดงที่น่าจะอยู่สำนักงานนะพี่น้อง เปิดวงเปิดฤดูกาลเพิ่น วันที่ 1 นะคะ เพิ่นได้ ทางวงเพิ่นได้มาว่าจ้างภูมิใจให้ไปแต่งหน้าให้ อยากให้แกได้ช่องนั้นกลับคืนมาด้วย คนติดตามเยอะแล้ว อยากให้แกได้ช่องนั้นกลับคืนมาด้วย อ๋อ อันนี้ก็ต้อง มันต้องรู้สาเหตุก่อนแหมพี่น้องว่าเกิดจากอิหยัง อย่างของหนูน่ะ มันรู้สาเหตุไง ก็เลยทำได้ ก็เลย เออ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็เลยทำแล้วมันก็เลยกลับมา <coughs> ถ้าแม่นอั่นบ่รู้สาเหตุจั่งซี้ มันก็บ่ได้ หนูก็อธิบายบ่ถูกคือกันนะคะ ตอนนี้ก็รอสองสาวเด้อพี่น้อง รอน้องเอิญกับอองฟอง แดดแฮงพี่น้องเอ้ย ทำไมคอมเมนต์มันซ้อนกันอย่างนี้อะ อ่านบ่เข้าใจเลยพี่น้อง คอมเมนต์ซ้อนกัน ทำไมคอมเมนต์มันซ้อนกันแบบนี้วะ
มาเลย
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนพี่น้อง สิขับรถเด้บัดนี้
แม่นหยังอีก
น้ำมันเบิด
ไลฟ์สดติ
ใช่
น้ำมันเบิดบ่
น่าจะ
เฮ้ย
หมด
เรียบร้อย
โอ้ย พี่น้องเอย
ปั๊มอยู่ไสบัดนี่รอบที่สี่แล้วมื้อนี้
กูเมื่อย
ปั๊มอยู่หันตี
กูเมื่อย
มีแกลลอนอยู่
อะไรนะ
อันใส่น้ำมันนั่น
แล้วเราสิไปแบบใดบัดนี้
นี่เดี๋ยวปั๊มอยู่ใกล้ๆนิ้วย่างไปซื้อ
ย่าง
ทำไมคอมเมนต์มันซ้อนกันแบบนี้เอิญ
แม่นของหนูก็เป็น
เออ
บ่รู้หนูบ่เป็น
แล้วอ่านจะอ่านเข้าใจยังไงทีนี้นะ
อัปเดต มันต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องอะ
ของหนูบ่เป็นเดะ
อันพี่น้องหนูอ่านบ่เข้าใจ <laughs> พี่น้อง สบายดีไหมน้องภูมิคิดถึงอยู่นะ FC อุ๋งอิ๋งครับ อ๋อ สบายดีนะครับ ตอนนี้ภูมิใจก็เป็นช่างฟรีแลนซ์นะคะก็รับงานทั่วไปพี่น้อง หนูอ่านบ่เข้าใจเลยพี่น้อง มันคอมเมนต์แบบซ้อนกันน่ะสองคอมเมนต์นี้หนูขอโทษหลายๆเด้อหนูอ่านบ่ได้เลย มันซ้อนกันกับชื่ออะ ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะก็เบิ่งแยงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ตาม
พี่บุ๊คมีประชุมหลังเวทีตอนนี้
เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาทักทายกันใหม่นะคะ
รู้
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คือสิกะทันหัน
รีบกด